ทุกๆการเติบโตจำเป็นต้องผ่านความเจ็บปวด บางคนอยากเติบโตแต่ไม่อยากเจ็บ บางคนอยากรู้แจ้งแต่ไม่อยากสั่นคลอน แต่คุณรู้หรือไม่ ทุกการเติบโตทางจิตวิญญาณ ต้องมีแรงกระตุ้นและมีแรงกะเทาะ เหมือนต้นไม้ที่ต้องแหวกดินแข็งๆเพื่อแตกหน่อ เหมือนผีเสื้อที่ต้องกระพือปีกจนเจ็บเพื่อออกจากดักแด้ และเหมือนกล้ามเนื้อที่ต้องปวดก่อนจึงจะแข็งแรง ชีวิตภายในของเราก็เช่นเดียวกัน ความเจ็บปวดไม่ใช่บทลงโทษจากจักรวาล แต่มันคือประตูสู่การแปรเปลี่ยน ประตูที่ไม่มีใครบังคับให้คุณเปิด แต่ต้องเป็นคุณเท่านั้นที่กล้าผลักมันออก ถ้าคุณกำลังเจ็บ อย่าเพิ่งรีบผลักมันหนี เพราะมันอาจจะไม่ใช่ความทุกข์ แต่มันอาจจะเป็นเสียงเรียกของการเกิดใหม่ เจ็บแต่ตื่น ปวดแต่ปลุก แตกสลายแต่กลายเป็นแสง คุณไม่ได้พัง คุณก็แค่เปลี่ยนร่าง The Awakening Light แสงแห่งการตื่นรู้